สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องจ่าสายฟ้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับก็จะพาพี่พาน้องครับเหนือเบิ่งบรรยากาศนะครับมาสำรวจราคาครับการซื้อการขายนะครับควายนะครับเนาะว่าเป็นทิศทางใดนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้าเนาะครับ อ้าว จ่าสายฟ้ากะบ่มีอิหยังมากมายครับผม กะสิได้ย่างถามราคาเลยครับผมอ้าวไปเบิ่งตัวแรกแม่แรกคมแรกกันเลยครับผมเบิ่งตัวแรกเลยครับผม สวัสดีครับ แม่ลูกบ่
แม่นครับ
อ๋อลูกลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกผมโตครับ
พ่มโตนะครับเนาะ แม่เพิ่นได้ลูกไม่ตัวแล้วครับ
อืมสี่ตัวครับ
สี่ตัวท้องว่างบ่
ว่างครับท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ แม่ลูกเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ศูนย์เก้าห้าแปด
ศูนย์เก้าห้าแปดครับห้อยยังเนาะ
เต็มครับ
ห้อยเปรมนะครับเอามันมันครับ
เริ่ม
สวัสดีครับอ้าวเบิ่งกับน้องไส้อีก ได้มาเท่าไหร่จักโตมเพื่อนนี่จักคม
สองครับ
สองคมเนาะเอาคมแรกนี่คือเลี้ยงอีหุยอยู่แท้
ลูกเมีย
แม่ลูก
สูงร้อยสามสี่
แม่ลูกลูกแม่แม่แม่สูงร้อยสามสิบสี่
ครับ
แม่แม่ได้ลูกไม่ตัวแล้ว
ตัวเดียวครับตัวแรก
ตัวเดียวท้องว่างปะ
คนมาผสมได้สองเดือนแล้วจักสิจังใด
อ๋อผสมตัวใดไว้
ไอ้ผมตัว
คมตัวเนาะโอ้ลูกคนมันคือคักแต่ อ่าแม่ลูกลูกแม่นี่เปิดราคาได้
เปิดไปหามือเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเราเอาต่อตัวต่อไปในบาทนี่โค
อันนี้เปิดไปหกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกแม่กันปะ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกพ่อใด
ตัวนี้ก็โค้มตัว
โคมโตเนาะครับเนาะแม่พ่อได้ลูกยักตัวแล้ว
ผมตั้งแต่ลูกสองครับ
ลูกสองนะครับท้องว่างปะ
คุณก็ว่าผสมแล้วแต่สิถ้าได้ตรวจจักตัวเลย
โอ้ผสมแล้วแต่ท่านตรวจเนาะ
นะครับ
อือ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหอยตรงนะครับเนาะอ่ามันหมันครับ
ครับ ผม
นี่ครับเบิ่งงามๆครับ สวัสดีครับแม่ แม่ลูกป่ะ
แม่ลูกครับผม
อ๋อลูกพ่อไดนอนนี่
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มเนาะครับเนาะใบหลอดครบเนาะ
ใบหลอดครบแม่ท้อง เงิน แม่ท้องบักเบนเงินได้หกเดือนครับ
อ๋อ ลูกแม่เพิ่นได้ลูกไม่ตัวเหรอครับ
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวสามในในท้องเนาะ
ครับผม
ตัวสามในท้องสูงอยู่เท่าไหร่บัดสูงป่ะ
สูงร้อยสามสิบสามสามสี่ครับ
ร้อยสามสิบสามสามสิบสี่นาะครับเนาะ อ่าแม่ลูกนี่เปิดไปที่ราคาไหน
เปิดไปเก้าหมื่นห้าพร้อมส่งทั่วอีสานครับ
ครับเก้าหมื่นห้าพร้อมส่งทั่วอีสานเนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้าห้อยยังเนาะ
ห้อยยงครับผม
ห้อยยงนะครับผมเอามันมันครับห้อย อ๋อ มันมา ข้างกันเนี่ยครับเนาะ
ได้ยังไป ไปโว้อะไรเงี้ยนี่นะว่าเขาก็ยังแล้ว
มาน้ำกันมาครับ
สองตัว
สองตัว
ครับผม
ลูกพ่อไดนอนนี่
สาวยกมงคลครับ
ลูกสาวยกมงคลได้จักเดือนแล้วครับ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนนาะครับเนาะ สูง
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามนาะครับ เปิดไปที่ราคาไหนครับลูกสาวยกมงคล
สามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พันนะครับเนาะโอ้ยมาทางผีมันเป็น อ่าเบิ่งเต็มๆครับพี่น้อง นี่ครับลูกสาวยกมงคลนะครับ เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งครับ ครับเอาตัวนี้เลยครับบาทนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวท้องใบครับ
ลูกท้องใบเนาะครับเนาะ โอ้มันเยือนพี่น้อง จักเดือนครับนี่
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับลูกท้องใบ ครับ เปิดไปที่ราคาไหนครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับสำหรับกล้วยงามๆสองตัวนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับผมมันมันครับ
เอาประกาศนะครับคุณมารถสีเขียวที่มาซื้อฟางอยู่บ้านหันนะครับซื้อเฟี้ยงนะครับ ผู้ใดไปซื้อเฟี้ยงนะครับเห็นไหมใหญ่คุยกันที่กองบริการนะครับตรงนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ นะครับ รถสีเขียวนะครับคุณมาซื้อเฟี้ยงอยู่บ้านหันเนี่ยนะครับ ผมเป็นกล้องวงจรปิดด้วยนะครับแต่มาเชื่อกันที่กองบริการนะครับผู้ใดก็ไม่รู้นะครับ
มาเบิ่ง สายพัฒนาอีก แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับผม
โอ้แม่ลูกลูกพ่อใดเนาะ
ลูก
มัน
ลูกบักหลวงมงคลครับมีใบ
ลูก ลูกยกมงคลมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะลูกได้ยักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ ห้าหกเดือนเนี่ยครับ
ครับแม่เพิ่นท้องบ่
แม่ท้องภูเขาไฟครับ สมแล้ว
แม่ท้องภูเขาไฟแม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องเนาะ อ่า
มีวิดีโอตรวจท้อง
ครับ แม่ลูกลูกแม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผู้เปิดไปที่ราคาไหนครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามครับหอยยังครับ
หอยโอครับ
หอยโอเนาะครับเนาะเอาครับผมมันมันครับหอยโอครับ สวัสดีครับ ครับได้มายักตัวน้อตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวครับ
อ๋อ ว่ายักปีแล้วครับนี่
ผมก็จำบ่ได้แล้ว
อืม
กล้วยบีไอไหม
อ๋อควายพี่ไอ้ายเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่ง สวดช่วงเพิ่น เพิ่นเต็ม พี่น้อง โอ้มันแดดมันแดด ควายได้ลูกยักตัวแล้วครับ
อะไรครับ
ได้ลูกยักตัว
บ่มีครับ
ฮะ
บ่มีครับ
บ่ทันได้ลูก
ครับ
อ๋อ เปิดไปที่ราคาไหนครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
อ่าศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
ห้าศูนย์สามแปดครับ
ห้าศูนย์สามแปด
ครับผม
คำห้อยยังครับ
เต้ยครับ
ห้อยเต้ย
ครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับได้แม่ตัวน้อพี่
เอามาตัวเดียวครับมือนี่
อืม
ตัวแม่ม่านครับ
ปล่อยแม่ม่านผสมพ่อใดไว้
ผสมคอน้ำบ้านนี่แหละครับ ลูกกันบ่ม
อืม ครับแม่ท้องแรกบ่นี่
ท้อง สี่ท้องที่สองนี่แหละครับ
ครับได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
ครับผม ประมาณประมาณหกเดือนห้าหกเดือนนี่แหละครับ
อืม ครับ
ประกันท้อง
ประกันทองเนาะครับเนาะ ครับกล้วยตัวนี้ประกันทองว่าท่านเพิ่นว่า
สูงร้อยสามสิบสี่
หนึ่งร้อยสามสิบสี่
ครับผม
ครับ เปิดไปที่ราคาไหนครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามเนาะครับเนาะอ่าฝากเบอร์
ต่อรองเลยครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดครับช่วยย่างตลาดครับ
เก้า ครับ ว่าอยู่ห้างตลาดเนาะครับเนาะราคายังต่อรองได้อีก
ครับผมต่อรองเลยครับ
ครับผมมันมันครับ สวัสดีครับ ครับสาวน้อยบ่
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้ ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกจะสั้น
ลูกเจ้าสั้นเนาะครับเนาะควายได้ยักเดือนแล้วครับ
กล้วยปีเก้าเดือนเนี่ยค่ะ
ปีเก้าเดือนโอ้ สวดส่งคนได้การนะครับเนาะควายปีเก้าเดือน สูงอยู่เท่าใดได้วัดมาบ่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ พี่เปิดไปราคาไหน
เปิดหกหมื่นค่ะ
หกหมื่นนาะครับเนาะ ครับ ไอ้ตัวนั้นมันของพี่ปะ
บ่ค่ะ
มีตัวเดียวนี่ปะ
ตัวกับตัวใหญ่น่ะ
อ๋อตัวใหญ่นี่ได้จักเดือนแล้ว
ตัวใหญ่นี่สามปีกว่า
สามปีกว่าเนาะครับเนาะ
แม่ลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือ สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวใหญ่
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปด ครับอันนี้ลูกดาวเหนือนะครับสูงร้อยสี่สิบแปด เอาฝากเบอร์โทรที่ต่อสองรถคุ้ยสองตัวนี้นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
แปดสามสามเก้า
แปดสามสามเก้าครับห้อยยังครับ
ค่ะ
ห้อยอุนะครับเนาะอ่ามันมันครับผม
นะครับรถผู้ใดนะครับอยู่ทางที่เป็นออกของตลาดนะครับก็เลยต้องขยับรถแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขับไปคนเดียวนะครับรอแล้วหกเก้าสามสี่มหาสารคามนะครับ หกเก้าสามสี่นะครับขอบคุณหลายนะครับ เอาประกาศนะครับเจ้าของรถ
ครับพี่น้องครับ
ครับเอาประเดี๋ยวนะครับ มีผู้ติดต่อมาว่าอยากมา
ฟังได้
เรื่องยังกระบวนนะครับเอาตอนนี้มาแล้วครับอยู่กองเมื่อกันแล้วเอามาติดต่อ
คือบ่ค่อยมันจะถ่ายไป
ตื่นเต่าขึ้นมากกับยางไปยางมาออมตลาดนัดนะครับหลายอย่าง บ่ได้อยู่ มองเดียวนะครับเอาฉะนั้นแล้วตอนนี้มาแล้วนะครับ
พี่น้องครับ
เอามาหาอะไรที่กองด้วยกันนะครับ
นี่ครับเบิ้ง อีกตัว
ค่าจ้างเท่าไหร่ค่ะ เอาหกร้อยก็ให้ได้เพียงหกร้อยเนี่ย
เจ็ดแปดสี่มหาสารคามนะครับ
สวัสดีครับ
เจ้าบอกว่าพญา เอาไปบอกกับเล่าแม่ เดี๋ยวพญาไปบอกยังไง
รถผู้ใดนะครับขอเขาลงมือไปแล้วรถนะครับ
เหลือตัวเดียวดีป่ะแม่
จ้าเหลือตัวนึงจ้า
ลูกพ่อได้นอนนี่
ลูกแก้วผู้ท่อนจ้าพ่อเผือกพ่อเป็นลูกแก้วฟ้า
อ๋อ
หางเขาไม่ดอกไม่ตำนี้หางดอก
ครับ
คนหลายนะครับได้ยินเสียงประกาศ เราก็เห็นใจกันนะครับ
ควายได้จักเดือนครับ
ได้สองปียี่สิบสี่พฤษภาบางหันจ้ะ
สองปี อ๋อครับแม่เปิดไปราคาไหน
เปิดไว้สามสามหมื่นห้าห้าพันจ้ะ
อ๋อสามหมื่นห้าพันนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่
เก้าสองสอง
เก้าสองสอง
สองหนึ่งหนึ่งสี่
สองหนึ่งหนึ่งสี่ครับแม่หยังครับ
อันคอกควายสอสุมาศจ้า
คอกควาย
สอสุมาศ
คอกควายสอสุมาศเนาะครับเนาะ
จ้าบ้านน้องยาขาวอำเภอโกสุม
อ๋อครับผมมันมันครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับได้ไหมตัวน้องพ่อมือนี่
สามตัว
สามตัวตัวใดเป็นลูกตัวใดเนี่ย
ตัวนี้
ตัวน้อยเป็นลูกตัวนี้บ่
เออ
ลูกพ่อใด
โอ้ยลูกลูกกับบ้าน
โอ้ลูกลำบานเนาะ
แมน
แม่ลูกพ่อเปิดไปเท่าไหร่
เปิดไปสามหา
สามสิบห้าเนาะแล้วต้นแม่สาวนี่ดิแม่
หากัน
สามสิบห้าลูกพ่อใดครับก็สูงแต่
ลูกสมบัติมันเขาบอกอ่ะ
อืม เปิดไปสามสิบห้าไอ้ควายสามตัวนี่ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
โอ้ศูนย์ เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า
สี่สามแปด
สี่สามแปดครับพ่อหยังครับ
พ่อบุญจันทร์บ้านหนองว่า
ครับผมเอามันมันครับพ่อ
ครับ เจ็ดสองศูนย์มหาสารคามนะครับ ยินเสียงประกาศแล้วขอความร่วมมือนะครับ
ครับพี่น้องครับ
เห็นใจกันนะครับหลายสาขาหลายอาชีพเพื่ออะไรครับ
สำหรับคลิปกล้วยมือนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ